俺のゴールを、俺の遺伝子
ตอนนี้ที่จะเป็นสไตรเกอร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม KaitoTH นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox map Azure Latch map แนว Blue Lock กันใหม่นะ โอเคมาเรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดนะมันต้อง เล่นอะไรดี ไกเซอร์แล้วกัน <laughs> แล้วก็ถ้าชนะเป็นของลินมาแล้ว โอ้ โดนดิ อุ้ม เออ แล้วหนึ่งลูก เว้ย เฮ้ยเราเดี๋ยว โอ้ยนั่งงี้ สวย ไปเลย ไกเซอร์แมกนัส โอ้โห ไม่เข้า กระเด็นอีกต่างหาก เพื่อนไม่ได้ เพื่อนได้สวย ส่งมาได้ เอาไม่ส่งมาละ แม่ สวย อ้าว โดนเคาน์เตอร์ ทางนี้เลย จ้ะ มาเดี๋ยวยืนรอ โอ้ย เข้าเฉย <laughs> กำลังสไตล์ อ้าว เพื่อนเราออกเหรอ กองหน้าไม่มี เอ้า เขาไม่โดนได้ไง สวย เข้าไหม นี่ ง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ มา โอเค ได้อยู่ อุ้ยรีบไป สวย ส่งมาได้นะ เออ แลบลิ้นเลย โอ้
君は俺に勝てないよ。
สักเลย
さあ来い。
シュートモーション
วอชั่น
瞬間吸収。
จิงกังคิว
はじめまして、
ยินดีที่ได้รู้จัก
日本。
ญี่ปุ่น
俺が
ฉันคือ
ラギ清志郎だ。
ไทเกอร์ โอ้ยิ้มไม่เข้า ไปเลย ชุบชุบซิกแซก ส่งให้ได้นะ พร้อมยิง เราเอาไปไหนแล้ว โอ้โชว์เฮ้ย นี่ โอ้โห แยกไม่ทัน
ちょっと黙ってろ天才。
โอ้จะเปิดตี จัดไป
今いいとこなんだよ。
โอ้อะไรวะ ยิงไป ยิงเร็ว
俺は俺のゴールで勝ちたい。ダイレクトシュートだ。
เอาเข้าด้วย อย่างนี้ต้องมีเกมสอง หลบโอ้โหไม่ทัน เฮ้ยเอาหลบได้ทำไงอะ บุกเลย ส่งมาสิ โอ้โหกัก โอ้ย มาแล้วมาแล้ว มันต้องกดหลบแน่นอน โอ้โหไกเซอร์แม็กนัท โอ้ เว้ย เอ้า ส่งมาสิแม่ เอาแล้วรีตัวอีกโอ้ ได้แล้วหนึ่งลูก เว้ย ฮ่า แล้วโอ้โหทีมทำจริง โอ้โห โอ้ โดนกดแล้วไง โอ้ยแย่งไม่ทัน <laughs> แล้วใครเป็นตัวนำมาทีนี้ ไม่นะ โอเค มีตัวนำแล้ว เราก็โดนแย่งแล้ว เอ้า ปล่อยนิ้วไม่ทัน อย่าบอกว่าเข้าอ่ะ โอ้ไม่เข้า เปลี่ยนโหมด เฮด เล่นมากไปหน่อย ได้มา ฮึบ My ball
マイブ。
หลบ ไม่ให้ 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 อีโกอีส อีโกอีส บิ๊กแบง
俺のサッカー細胞がスパークしろと
นี่คือตน
肉踊る。俺のゴールを、俺の遺伝子を、
ตอนนี้ถึงจะเป็นสไตรเกอร์
ビッグバンドライブ。
บิ๊กแบงได ปุ้ม กำนัสไตล์ บิ๊กแบงได ซ้ายขวา เรียบร้อยโดน อ้าว โดนมันหลอกชิบหายแล้ว เพื่อน ช่วยกันหน่อยสิ โอ้ <laughs> ขอลดกราฟิก ชิบหายแล้ว ส่งมา โอ้โห หลบหลบนี่ โอ้ย อีโกอีท <laughs> อ้าว โอ้ย แรงไป อ้าวอ้าว
くそひざまずけ。
เอาเจ้าคุกเข่าซะ กูร้อง เรียบร้อย มันเอาจริงแล้ว เพลงมันขึ้นแล้ว แล้วมันอยู่ไหน อยู่นู่น โอ้ no เฮ้ย go แพ้สองรอบติดเลย โอ้โห เป็นไง โอเค น่าจะมีแค่นี้ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่คิดว่าแมปมันเป็นยังไง แบบน่าเล่นไหม จะโค่น Blue Lock Rival ได้หรือเปล่า เราต้องมารับชมกันอีกที โอเค บ๊ายบาย